กราบในตัวกับอะไรกันมันก็ Kori FushiNo ผมวันนี้จะมาสอนแต่งเฮลิคอปเตอร์ เอ็น เอช เก้าสิบ ให้สามารถโรยเชือกได้นะครับ ในเกม Roblox กันในเกมที่ชื่อว่า BlackHawk Rescue Mission ไฟว์ นะครับวิธีการแต่งเฮลิคอปเตอร์ให้สามารถโรยเชือกได้เนี่ยทำอย่างไรบ้าง รู้ภายในไม่กี่นาทีไปรับชมกันเลยครับ ก็จะไปรับชมแล้วผมก็อย่าลืมกดปุ่ม subscribe ช่องผมเลยนะครับมันจะเป็นการทำให้ผมนั้นมีกำลังใจในการทำคลิปมากขึ้นเลยนะครับขอบคุณมากครับขั้นแรกเลยนะครับผมท่านผู้ชมจะต้องไปที่คลังเก็บเฮลิคอปเตอร์ก่อนเลยนะครับผมที่ลานจอดรถเอ้ยที่ลานจอดเฮลิคอปเตอร์นะครับผมอ่าแล้วก็กด F ที่จอนี้เลยนะครับ อ่าจากนั้นก็เลือกเฮลิคอปเตอร์ เอ็น เอช เก้าสิบ เลยนะครับผม จากนั้นก็คลิกไปที่ Edit นะครับผม ใครไม่มีก็ซื้อเลยนะครับผมนะส่วนใครที่มีแล้วเนี่ยจะแล้วอยากจะแต่งเติมเนี่ยนะครับผมให้กดไปที่ Edit นะครับ นี่ ฮะ จากนั้นก็คลิกไปที่ Forest Bar นะครับผม ขาย พันห้าร้อย บาทนะครับผม นี่คลิกเข้าไปแล้วนะครับผมท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วครับผม เป็นการติดตั้ง เชือกติดเฮลิคอปเตอร์ได้แล้วนะครับผมนะโอเค จะเป็นเชือกโรยนะครับผมนะ โอเค จากนั้นก็กด apply upgrade นะครับผม นี่กด confirm นะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับผมท่านี้ก็โรยเชือกได้แล้วนะครับ เสร็จแล้วนะครับผม ไม่มีอะไรมากนะครับ สำหรับใครที่ยังไม่รู้นะครับผม แต่ผมรู้แล้วนะครับ <laughs> เปิดก่อนได้เปรียบ อ่า เดี๋ยวจะลองดูทดสอบดู นะ เนี่ยกดปุ่ม R นะครับผม กดปุ่ม R เพื่อเป็นการโรยเชือกนะครับ นี่โรยเชือกแบบนี้นะครับ นะโรยเชือกได้แล้วนะครับผม นะ ตอนแรกที่มันอัปเดตเชือกมาเนี่ยมันมามันมาให้แค่สองลำจริงๆ นั่นก็คือ Little Bird กับ Chinook นะครับผม แต่ไอ เฮลิคอปเตอร์ เอ็น เอช เก้าสิบ เนี่ยมันยังไม่อัปเดตในช่วงนั้นนะครับผม อ่า นะครับ ก็เพิ่งมาเห็นอัปเดตอีกทีนึง ก็คือมันเอาเข้ามาแล้วนะครับ ซึ่งจะต้อง เอ่อไปที่ไปไปแต่งเฮลิคอปเตอร์เสริมแต่งเรื่องของเอ่อโหนเนี่ยไอไอเสาเสาเชือกเนี่ยนะครับ อ่าไปอัปเกรดได้นะครับผม นี่กดปุ่ม R นะครับผมเพื่อเป็นการปล่อยเชือก นี่ เรียบร้อยแล้วครับผม อ่าเสร็จแล้วท่านผู้ชมได้ เอ่อเขาเรียกว่าอะไรไอตัว ตัวเชือกแล้วนะครับผมตัวโรยเชือกแล้วนะครับผม นะประมาณนี้เลยนะครับผมท่านี้ก็เสร็จแล้วนะครับผมไม่มีอะไรมากนะครับผมนะ ถ้าอยากจะเก็บเชือกก็กดปุ่ม R อีกรอบนะครับผมอย่าเรียกว่าเก็บเลยเขาเรียกว่าทิ้งนะครับผมทิ้งเชือก ประมาณนี้เลยครับผมสำหรับการแต่งเฮลิคอปเตอร์ให้มีโรยเชือกนะครับผมไว้เจอกันคลิปหน้านะผมอย่าลืมกดไลค์แชร์แล้วก็ subscribe ผมท่านผู้ชมใหญ่ผมทำคลิปต่อแล้วก็คอมเมนต์มาได้เลยนะครับโอเคท่านผู้ชมดูเจอกันคลิปหน้าสวัสดีสวัสดีครับ อย่าลืมแล้วและ subscribe ด้วยเนอะ